นางสาวสุดาวรรณหวังศุภกิจโกศลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเปิดเผยนะคะว่าตามที่กรมส่งเสริมวัฒนธรรมร่วมกับ เจ็ดสิบหก จังหวัดและกรุงเทพมหานครดำเนินการคัดเลือกอาหารถิ่นประจำจังหวัดตามโครงการส่งเสริมและพัฒนายกระดับอาหารถิ่นสู่มรดกทางวัฒนธรรมและอัตลักษณ์ความเป็นไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดโดยแต่ละจังหวัดค่ะก็จะมีคณะกรรมการประจำจังหวัดซึ่งจะมีผู้ว่าราชการจังหวัดหรือว่าผู้แทนเป็นประธานนะคะเพื่อดำเนินการคัดเลือกรวมทั้งเปิดให้ประชาชนในพื้นที่จังหวัดร่วมกันโหวตเมนูที่ควรได้รับการคัดเลือกในจังหวัดตนเองพร้อมกันทั่วประเทศตั้งแต่เมื่อวันที่ หนึ่งถึงเก้า สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะซึ่งตอนนี้ได้ผลการคัดเลือก หนึ่ง จังหวัด หนึ่ง เมนูเชิดชูอาหารถิ่นรสชาติที่หายไป The Lost Taste ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งมีเมนูอาหารที่ให้ประชาชนร่วมโหวตทั่วประเทศเนี่ยจำนวน ห้าร้อยหกสิบสาม รายการด้วยกันค่ะแบ่งเป็นเมนูอาหารคาว สองร้อยสามสิบสี่ รายการอาหารหวาน หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ รายการอาหารว่าง หนึ่งร้อยสี่สิบสาม รายการและเมนูอาหารอื่นๆอีก สอง รายการซึ่งประชาชนก็ได้มีส่วนร่วมในการโหวตคัดเลือกผ่านสื่อท้องถิ่นสื่อออนไลน์ต่างๆในทุกช่องทางนะคะแต่ละเมนูของแต่ละจังหวัดก็จะมีความพิเศษค่ะซึ่งจะสะท้อนถึงวัฒนธรรมและก็วิถีชีวิตของแต่ละจังหวัดอย่างชัดเจนนะคะยกตัวอย่างเมนูอาหารหวานจากจังหวัดปราจีนบุรีขนมหน่อไม้ค่ะซึ่งได้รับความสนใจแล้วก็มีคะแนนการโหวตสูงสุดถึง สองหมื่นสองพันเก้าร้อยสี่สิบห้า คะแนนเลยนะคะโครงการนี้ได้มีการดำเนินการต่อเนื่องมาเป็นปีที่สองแล้วค่ะเพื่อเป็นการรวบรวมแล้วก็เผยแพร่ข้อมูลเกี่ยวกับประวัติศาสตร์และอาหารไทยวิถีชีวิตที่เชื่อมโยงกับอาหารถิ่นของไทยพร้อมทั้งต่อยอดภูมิปัญญาด้านสมุนไพรและสรรพคุณทางเลือกที่สืบทอดต่อมาจากรุ่นสู่รุ่นนะคะโดยได้รับความร่วมมือจากสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดแล้วก็เครือข่ายวัฒนธรรมจังหวัดทั่วประเทศในการคัดสรรเมนูอาหารถิ่นนี้ค่ะสำหรับใครที่อยากจะรู้ว่าแต่ละจังหวัดมีเมนูอาหารถิ่นอะไรยังไงบ้างนะคะก็สามารถไปติดตามได้ทางสื่อออนไลน์ต่างๆของกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะคะหรือว่าสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดทั่วประเทศค่ะ